ตอบคำถามการเดินทางเข้าไทยวันที่ 6 พฤศจิกายน 64 อันนี้คือวิดีโอการตอบคำถามจากชื่อเดียวกัน ถามตอบเข้าไทย 2 พฤศจิกายน 64 Thailand Pass คนไทยและชาวต่างชาติ ครับก็ดองไว้หลายวัน <laughs> ต้องขอโทษเพื่อนๆที่ไม่สามารถมาตอบคอมเมนต์ได้ทั้งหมด เพราะว่าช่วงนี้จะเยอะมากเป็นพิเศษ แต่ว่าตัวเองก็กับมัวแต่ลบราค่าฟันกับไอ้ Thailand Pass นี่แหละ ซึ่งเป็นระบบใหม่ที่มันลุ้นแล้วก็เหมือนชิงโชค ก็คือมีคนกังวลกันมาก เพราะว่าเห็นมีคนบอกว่า อันนี้ไม่ได้มาเพิ่มความกังวลอะไรให้นะ เอาไม่รู้จริงหรือเปล่าแบบตกเครื่องกันไปหลายคนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเพราะวันแรกๆที่ระบบยังไม่ลงตัว คือแนะนำว่าใครที่วันเดินทางอีกนานก็อย่าเพิ่งรีบเลยครับ รอให้มันหายชุลมุนก่อน ข่าวดีก็คือทางหน่วยงานนี้เนี่ยเขามีการตอบที่บ่อยขึ้น แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะพิจารณาให้กับคนที่วันเดินทางใกล้ๆก่อน แต่ว่ามีบางประเด็นที่เรายังไม่เคลียร์ว่าอ่ะแล้วคนที่แบบขอแป๊บเดียวก็ได้แล้ว หรือใช้เวลาไม่นานก็ได้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาได้ยังไงคือแบบประเภทว่าเพิ่งจะส่งไปแล้วไม่กี่นาทีก็มี QR มาแล้วเหมือนกับมันมาอัตโนมัติทั้งที่จริงๆแล้วคือต้องเป็นใช้คนในการพิจารณา เพราะว่ามันมีหลายอย่างทั้งวัคซีนทั้งใบจองโรงแรม หรือประกันสำหรับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมีพูดเรื่องคลิปประกันวงเงิน 50,000 US ดอลลาร์ด้วยนะครับ ก็คือคงจะลงไปก่อนหน้าวิดีโอนี้แล้วแหละ ก็ใครมองหาประกันวงเงิน 50,000 US ดอลลาร์ก็ไปดูอันนั้นได้ ซึ่งราคามันก็จะถูกลงมาระดับหนึ่ง คือวงเงินมันลดลงครึ่งหนึ่งแต่ราคามันไม่ได้ลดลงครึ่งหนึ่งนะ แต่ก็ถือว่าถูกลงระดับหนึ่ง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้มีช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมแล้วนะครับ สามารถถามไปทางเบอร์โทรนี้ ซึ่งจริงๆเป็นเบอร์โทรของกรมการกงสุลอยู่แล้ว เขาไม่ได้เปิดเบอร์ใหม่เพิ่มแต่อย่างใด แต่ในนี้บอกว่าโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าจะโทรติดหรือเปล่า หรือว่าต้องรอสายนานแค่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่เขาบอกว่าเป็นช่องทางที่จะได้รับคำตอบที่รวดเร็วและถูกต้อง ฉะนั้นลองโทรไปถามกันดู หวังว่าคำตอบหลังจากที่รอสายมา 20 กว่านาทีคงไม่ใช่แบบว่า กรุณารอการตรวจสอบนะคะ เจ้าหน้าที่กำลังเร่งดำเนินการ จะทำให้กับท่านที่จะรีบเดินทางภายใน 1-2 วันนี้ก่อน คงไม่ใช่คำตอบนี้นะ หรือไม่ก็ LINE นะครับ อันนี้ครับ @ ต้องมีเครื่องหมายนี้ก่อนนะครับ Thai Consular ก็แอดไลน์ชื่อนี้ไปเลย แล้วก็ถามเข้าไป แต่ก็แน่นอนว่าตอบช้า แล้วก็ถ้าเป็นอีเมลเนี่ย support@tp.thaiconsular.go.th ซึ่งออฟก็ได้ลองถามไปแล้ว แล้วก็ผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ตอบ อาจจะเป็นเพราะตอนกลางคืนด้วยมั้งไม่รู้เหมือนกัน ครับ ก็มีช่องทางมากขึ้น แต่ว่าตอบเร็วตอบช้านั่นอีกเรื่องนึง ตอบแล้วมันเคลียร์หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง แล้วก็จากรูปนี้นะครับก็ทำให้เราลุ้นกันไม่เลิกก็มีคนที่โดน reject ก็คือไม่ผ่านอ่ะไม่ผ่านก็คือเขาให้กรอกใหม่นะซึ่งที่เรากังวลกันก็คือว่าเอ้าแทนที่จะเหมือน COE นะ มีปุ่มให้เข้าไปแก้ไขเอกสารอันนี้กลายเป็นว่าตามนี้เลยนะครับ Thailand Pass System นะครับก็คือ reject การลงทะเบียนของเราเหตุผลก็คือรูปภาพไม่เคลียร์หมายถึงรูปภาพการฉีดวัคซีนไม่เคลียร์ฉะนั้นตอนส่งเนี่ยต้องขอให้ถ่ายให้ชัดที่สุด เท่าที่จะทำได้โดยเฉพาะตัว QR code ต้องให้ชัดที่สุดเลยก็จะได้ไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แล้วตรงนี้เขาก็บอกว่าไอ้ที่ไม่ชัดเนี่ยให้แก้ไขเพิ่มเติมและก็ให้ลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งที่ก็ไอ้เว็บไซต์ที่ขอ Thailand Pass นั่นแหละ ไม่ได้บอกว่า ให้ส่งเอกสารแก้ไขมาที่อีเมลนี้หรือมีลิงก์ให้เข้าไปแก้เอกสารเพิ่มได้โดยที่ ไม่ได้ยอมโชว์มาตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้ก็คือให้ไปลงใหม่เลยจบ แล้วก็ไม่บอกด้วยว่าทางเรามีข้อมูลอยู่แล้วฉะนั้นถึงแม้ท่านจะลงมาใหม่ทางเราก็จะเหมือนประมาณว่าชื่อซ้ำกับที่เคย ขึ้นในระบบอะไรเงี้ยทางเราจะรีบทำให้ก่อนอะไรไม่ได้พูด แล้วก็อีกอันนึงนะครับมีเพื่อนๆส่งมาคือประสาทกินมากอ่ะอันเมื่อกี้ของต่างชาติใช่ไหมอันนี้ของคนไทย ควรจะเป็นภาษาไทยทั้งหมดใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันแปลกๆนะระบบ Thailand Pass ไม่อนุมัติการลงทะเบียนของท่านเนื่องจากแล้วเป็นภาษาอังกฤษทำไมอ่ะ Please upload COVID-19 Health Insurance with minimum coverage เนี่ย 5,000 US dollar จะบ้าคนไทยไม่ได้ต้องซื้อประกันอยู่แล้วอันนี้คือเรียกว่าระบบมั่วนะครับ มั่ว ตกลงใช้คนหรือใช้ AI ตรวจแล้วเนี่ยถ้าใช้คนเนี่ยนะ แล้วนี่คือมั่วอย่างเงี้ยเนี่ยมันยังคือยังไง คือไม่ได้บอกว่าอันนี้คือจะต้องเกิดกับคนส่วนใหญ่นะครับน่าจะเป็นคนส่วนน้อยนั่นแหละ แต่ว่าคือคุณไม่มีช่องทางเลยไงไม่มีช่องทางที่จะให้เขาแก้ตัวเลยไงต้องลงทะเบียนใหม่อย่างเดียว แล้วก็ที่จะนินทาอีกเรื่องนึงก็คือเขาเคยพูดนะว่าใครที่มีใบฉีดวัคซีนของไทยเองเลยนะซึ่งก็จะมี QR เหมือนกันใช่ไหมที่จะนินทาคือของประเทศตัวเองเนี่ยยังมี QR แค่อันเดียวคือฉีดไปครบ2โดสแล้วเนี่ยมี QR ฉีดวัคซีนแค่อันเดียว แต่ว่าระบบเนี่ยมันดันให้ลงทะเบียนทั้งหมายถึงว่าให้ใส่รูป QR code เข็มที่1และ QR code เข็มที่2โรคจิตเพราะว่าตัวเองเนี่ยยังมี QR code แค่รูปเดียวแต่บังคับให้ประเทศอื่นเขาต้องใส่ QR code ทั้งเข็ม1และเข็ม2แต่ตัวเองมีแค่รูปเดียวนะ ตัวเองยังมีแค่อันเดียวแล้วไปให้คนอื่นเขาใส่2อัน แล้วตอนแถลงเนี่ยจำได้เลยนะไอ้คนแถลงก็บอกว่าถ้าเกิดเป็น QR ของไทยเองเนี่ยนะหมายถึงคนที่ฉีดวัคซีนในไทยแล้วก็ขอรับไอ้ใบรับรองฉีดวัคซีนจากหน่วยงานในไทยแล้วเรียบร้อยเนี่ยจะผ่านทันทีท่านพูดแบบนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือออฟก็มีบางคนที่ให้ช่วยเนี่ยเขาก็ใบฉีดวัคซีนของไทยนั่นแหละ ก็ทำนะ แล้วก็ครอบเฉพาะตัว QR code เนี่ยใส่ไปในช่องที่ให้อัพ QR code ก็คิดว่าสงสัยคนนี้แหละจะได้ผ่านทันทีไม่ ก็เงียบเหมือนกันก็คือมีอีเมลบอกว่าให้รอภายใน7วันทำการอนุมัติ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้มี QR code ใดๆส่งมา ก็คือตกลงว่ายังไงเนี่ยบอกว่าจะได้ผ่านทันทีถ้าเป็น QR ของไทยก็ไม่ได้ผ่านทันทีนี่ ต่อไปจะเริ่มตอบคำถามแล้วนะครับ <laughs> ก็คือเหมือนแจ้งข่าวเฉยๆแล้วก็รอบนี้ไม่ได้สรุปเนื้อหาเหมือนกับครั้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีวิดีโอสรุปออกมาหลังจากนี้อยู่แล้ว ก็จะเริ่มตอบเลยเพราะว่าบ่นเองไปก็นานพอสมควร อันนี้ก็มีคนแนะนำเหมือนที่ออฟได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือสำหรับคนที่ซื้อตั๋วจองโรงแรมมีกำหนดวันเข้า Thailand Pass ใกล้ๆเนี่ย แล้วปรากฏว่าระบบล่มหรือมีปัญหาเนี่ยคงเครียดน่าดูฉะนั้นก็แนะนำให้จองวันเดินทางไปไกลๆเผื่อไว้คือเหมือนกับให้ระบบมันพร้อมให้มันโอเคก่อนตอนนี้คือเขาเหมือนให้เราเป็นหนูทดลองไงอย่างเช่นที่ให้เลือกจุดประสงค์ในการเข้าไทยเงี้ยถามคนไทยทำไมไม่รู้ตอนหลังก็เพิ่งจะเพิ่มมาว่ากลับภูมิลำเนา เอ้าแล้วก่อนหน้านี้ไม่มี คือเหมือนกับทำระบบแบบกลวงๆมาเสร็จแล้วก็ค่อยไปแก้ทีละจุดทีละจุด แล้วก็ไอ้ที่ว่าเราเคยลงทะเบียนกันไม่ผ่านขึ้น error from API server เนี่ยตอนนี้ก็แก้แล้ว แต่ว่าเหมือนกับมาไล่แก้ทีหลังก็คือทำแบบมั่วๆลวกๆออกมาก่อน พาสปอร์ตไทยหมดอายุไปแล้วรอกลับไปทำเล่มใหม่ที่ไทยถ้าทำ Thailand Pass เจ้าหน้าที่จะให้ผ่านหรือเปล่าคะ อันนี้ตอนนี้ยังตอบไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่นี่ไม่ใช่สถานทูตใช่ไหม แต่ว่าถ้าเอาจากอ้างอิง COE ของเดิมนะถ้าหมดอายุนะใช้ไม่ได้ มันอาจจะเป็นกฎระเบียบตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วคือถ้าต่อให้ไม่มีเรื่องขอ Thailand Pass หรือขอ COE มันก็จะไม่ได้อยู่แล้วในการเข้าไทย คือถ้าพาสปอร์ตยังไม่หมดเหลืออีกไม่กี่เดือนกำลังจะหมดอันนั้นได้แต่ถ้าเกิดหมดไปแล้วไม่ได้ ก็กลายเป็นว่าเราก็จะต้องเข้าไทยในฐานะคนต่างชาติเพราะเราน่าจะมีพาสปอร์ตของประเทศที่เราอยู่แต่พาสปอร์ตไทยหมดอายุใช่ไหมครับ หลายๆประเทศก็เข้าไทยโดยฟรีวีซ่า30วันอยู่แล้ว ก็นี่แหละพอเข้ามาไทยปุ๊บก็รีบไปทำพาสปอร์ตใหม่แล้วก็จะกลายเป็นคนไทย <laughs> แต่ว่าเราก็ต้องทำตัวเป็นคนต่างชาติเข้ามาก่อนในช่วงแรกๆแล้วก็ต้องซื้อประกัน คุณออฟคะขออนุญาตให้ช่วยแนะนำโรงแรมแถวแถว airport หน่อยค่ะพอดีอยากจองให้แฟนแต่ไม่รู้โรงแรมไหนดี ต้องบอกเลยว่าใครๆก็อยากจะได้โรงแรมแถวสนามบินซึ่งช่วงนี้ฮอตมากแล้วก็ติดต่อก็กว่าจะตอบบางโรงแรมก็ถามไปวันนี้วันมะรืนถึงจะตอบอย่างเงี้ยเพราะว่าใครก็อยากจะได้แถวสนามบินเพราะว่ามันแค่อยู่แค่1คืนหรือบางทีก็ไม่เกิน6ชั่วโมงที่ตามกฎระเบียบคือเขาต้องส่งผลให้เราพอรู้ผลปุ๊บบางคนไปเลยอย่างเงี้ย จริงๆเราเอาว่ามันไม่จำเป็นนะครับอยู่กรุงเทพเนี่ยไม่ว่าเราจะไปอยู่จุดไหนเนี่ยมันก็สะดวกอยู่แล้วในแง่ที่ว่าเดี๋ยวตอนออกก็นั่งแท็กซี่ไปก็ได้เอาที่เงื่อนไขโอเคหน่อยดีกว่าว่าถ้าเราขอ Thailand Pass แล้วมันเกิดไม่ทันขึ้นมาเขามีกฎการยกเลิกแบบ flexible แค่ไหน หรือบางทีถ้าเรามัวแต่รอโรงแรมแถวสนามบินปุ๊บตอบช้าขึ้นมาเดี๋ยวก็ขอ Thailand Pass ช้าอีก ก็อาจจะต้องมาลุ้นกันหัวใจวายทีหลัง ฉะนั้นก็คือเอาว่าโรงแรมไหนก็ได้เอาไปเถอะนะครับแล้วก็พอได้ผลตรวจแล้วก็นั่งแท็กซี่ไปก็ได้ ต่อมาพาสปอร์ตไทยต้องซื้อประกันไหมคะคนไทยไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อประกันในทุกกรณี ซื้อเฉพาะชาวต่างชาติผมบินเข้าไทยวันที่14มี COE แล้วมันใช้ได้ไหมครับเห็นว่า COE ใช้ได้ถึงแค่วันที่8ไม่ใช่ครับ COE ถ้าได้มาแล้วใช้ได้ตลอดหมายถึงว่าใช้เข้าไทยวันที่ขอมาได้ <laughs> แต่เป็นหนึ่งในคนโชคดีนะเพราะเดินทางวันที่14แล้วสถานทูตไม่โยนเนาะเพราะว่าเราเจอหลายคนแล้วแม้กระทั่งเดินทางวันที่7นะ ยังโยนเลยอ่ะคิดดูอันนี้เดินทางวันที่14สถานทูตไม่โยน ก็ COE ของเดิมใช้ได้ครับ อย่ามาขอ Thailand Pass เลยเพราะว่ามันต้องมาลุ้นกันช่วงนี้กว่าระบบจะโอเคก็คงอีกสักพักหนึ่งแจ้งค่ะอย่าเพิ่งออกตั๋วจริงถ้าจะซื้อตั๋วบินก็ขอให้ซื้อแบบเลื่อนได้คือตอนซื้อมันก็จะมีบอกอยู่ว่าสามารถเชนได้หรือไม่อะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนซื้อนะ จับรู้เลยลูฟฮันซ่าเชนได้คือเปลี่ยนได้แต่ได้รอบเดียว ถ้าเป็นเอมิเรตส์จะได้หลายรอบ หมายถึงว่าเปลี่ยนเองได้รอบหนึ่งแต่ว่ารอบ2เป็นต้นไปก็คือมันมีออนไลน์แชทอยู่ก็บอกให้เขาเปลี่ยนได้แต่ถ้าเกิดว่าตั๋วมันแพงขึ้นก็ต้องจ่ายค่าส่วนต่าง ก็คือถ้าจะซื้อก็ซื้อแบบเลื่อนได้จริงๆตั๋วจองไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจองแล้วล็อกราคาได้มันก็โอเคนะ แต่บางทีแบบกว่าจะได้ก็ใกล้วันบินมากเนี่ยราคาเขาจะขึ้นหรือเปล่า ถ้ากรอกข้อมูลไม่สำเร็จแต่ว่าผลไม่ผ่านเขาจะมีอีเมลมาบอกไหมจะได้รู้ว่าควรต้องกรอกใหม่ ก็ตามตัวอย่างที่โชว์ไปตอนแรกแล้วนะครับถ้าไม่ผ่านจะมาแจ้งว่าให้ไปกรอกใหม่ได้เลยแต่ไม่บอกนะกรอกใหม่แล้วจะได้เร็วขึ้นหรือเปล่า เหมือนเวลาเราไป ไหนเดียที่มันต้องเข้าคิวอะอย่างธนาคารหรือเวลาโหลดกระเป๋าสนามบินหรืออะไรแล้วเรามีปัญหาเรื่องเอกสารหรืออะไรเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพอกลับมาแล้วจะให้ลัดคิวมาคุยเลยไม่ต้องมาต่อแถวใหม่อะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่านะ คนสองสัญชาติกรอกเอกสารตามพาสปอร์ตเล่มไหนใน Thailand Pass คะ ก็ถ้าพาสปอร์ตไทยยังไม่หมดอายุก็กรอกพาสปอร์ตไทยครับ ถ้ากรอกพาสปอร์ตต่างชาติระวังต้องซื้อประกันนะครับฉะนั้นถ้ายังไม่หมดอายุก็กรอกพาสปอร์ตไทย ต่างชาติที่กักตัวครบ1คืนแล้วสามารถบินมาที่นครศรีธรรมราชได้หรือไม่คะเพราะตอนนี้เป็นพื้นที่สีแดง ก็ต้องดูกฎระเบียบของนครศรีธรรมราชแต่ออฟคิดว่าได้เพราะว่าเพิ่งจะตรวจมาส่วนใหญ่เขาก็จะต้องบอกว่าตรวจโควิดก่อนล่วงหน้ากี่ชั่วโมงก่อนเข้าจังหวัดใช่ไหมอันนี้ตรวจแล้วไงเพิ่งจะตรวจเมื่อคืนนี้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันใช้ได้อยู่แล้วหมายถึงว่าถ้าตรวจเสร็จแล้วก็เดินทางทันทีนะครับเราก็เอาผลตรวจนั้นไปโชว์เขาได้อยู่แล้ว อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่งของประเทศไทยที่ไม่เคยมีความเขาเรียกอะไรนะเห็นใจคนเดินทางปัญหาของคนนี้คือขอ COE มาได้แล้วก็จะบินวันที่13พฤศจิกาแต่กลายเป็นว่าสายการบินเขาบอกสายการบินเทหมายถึงว่าสายการบิน cancel flight หรือเปล่าแล้วจะเอาไงเนี่ย แต่จริงๆแล้วถ้าได้ COE มาแล้วนะก็ขอสถานทูตแก้วันแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ได้ที่กรอกไอ้ Thailand Pass เนี่ย แล้วดันโดนสายการบินเทเนี่ย อันนี้ยังไม่เคย ว่าจะยังไงส่ง QR ไปให้อีเมลที่เขาบอกตอนต้นนั่นน่ะ support@tp.thaiconsular.go.th เนี่ยเขาจะยอมเปลี่ยนให้ไหมอันนี้ยังไม่เคยลองนะใครเคยลองแล้วช่วยบอกหน่อย หรือเขาจะบอกให้ไปกรอกใหม่อีกออฟเดานะเขาจะบอกให้ไปกรอกใหม่เพราะว่าเขามีในคำถามคำตอบของกระทรวงต่างประเทศเนี่ย ว่าถ้าจะเปลี่ยนวันเนี่ยก็ให้ไปกรอกใหม่ แล้วทีนี้กรอกใหม่เนี่ยถ้าคุณจะให้กรอกใหม่จริงคุณควรจะมีระบบว่าคนนี้เขาเคยกรอกแล้วฉะนั้นเราควรจะรัดคิวให้เขาก่อนซึ่งไม่รู้มีหรือเปล่าก็คือสมมุติสายการบินยกเลิกแล้วจะบินวันถัดไป สมมติยกเลิกของวันนี้จะบินวันถัดไปไม่มีทางขอทันแน่คือต้องขอบคุณหลายๆคนที่มาแชร์ประสบการณ์เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยแหละคือช่วงชุลมุนก็หวังว่าทางหน่วยงานเนี่ยเขาจะปรับปรุงรับข้อเสนอแนะไปปรับปรุงเรื่องพวกนี้ อย่างเช่นของคนที่พูดเนี่ยก็คือถ้าได้อันนี้บังเอิญเขามี COE ก็ไปขอสถานทูตแก้ได้แต่ว่าถ้ามีแต่ Thailand Pass เนี่ยแหละแล้วโดนสายการบินยกเลิกไฟล์เนี่ยก็มีเหมือนกันนะคนที่มาเล่าว่าได้ Thailand Pass ไม่ทันอ่ะเพราะว่าบินใกล้มากก็เลยหอบเอกสารทั้งหมดเนี่ยไปเลยโดยที่ไม่มี Thailand Pass ประมาณว่าไปตายเอาดาบหน้าปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ขึ้นเครื่องบิน เพราะว่ายังไงก็ต้องมี QR code ของ Thailand Pass นี่แหละครับคือความหอคอยของคนออกระเบียบ ว่าไม่เคยรับรู้ความจริงใดๆอันนี้กังวลเรื่องโรงแรม มีเพื่อนคนไหนจองโรงแรม Test and Go <laughs> เป็นชื่อใหม่นะครับของคนที่ได้กักตัว1คืน แบบพัก2คนตอนที่ได้เอกสารรับรองจากทางโรงแรมเนี่ยก็คือเราจะเรียกว่าใบยืนยันการจองหรือว่า Hotel Confirmation เนี่ยมีระบุชื่อเข้าพักทั้ง2คนหรือเปล่าคะ อันนี้ต้องแล้วแต่โรงแรมนะแต่ที่ออฟเคยจองให้เนี่ยเขาก็ระบุทุกโรงแรมนะ กลัวว่าเราเป็นคนจองแล้วสามีเป็นคนเข้าพักร่วม แต่ว่ากลัวไม่มีชื่อสามีอยู่ในใบนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยกลัวมีปัญหาตอนขอ Thailand Pass คือถ้าเกิดเราได้ใบจองหรือใบยืนยันการจองมานะครับ ก็ต้องตรวจสอบดูว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าไม่ถูกต้องเราก็ต้องส่งแก้ไป ในเว็บ Thailand Pass มีตม8ให้ลงรายละเอียดแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องกรอกตม8หรือจริงๆเราก็เรียกว่าต8นะครับ ไม่ต้องกรอกแล้วใช่ไหม ก็ตามข่าวคือเขาก็บอกไม่ต้องกรอกนะ แต่เอาเข้าจริง Thailand Pass เนี่ยให้กรอกไม่เท่าไหร่อ่ะ เหมือนจะไม่ได้มีข้อมูลในตม8เลยด้วยซ้ำแต่มันคงใช้แทนกันได้นะเพราะเขาบอกเองอ่ะว่าตรงสรุปเอกสารวันเดินทางอ่ะ เราจะใช้แค่ QR code ของ Thailand Pass ซึ่งเราสามารถโชว์จากหน้าจอมือถือได้ หรือถ้าไม่มีมือถือหรือไม่อยากใช้มือถือก็ปริ้นไอ้ QR code นี่มาให้เจ้าหน้าที่เขายิง และเอกสารอีกอย่างหนึ่งก็คือใบตรวจโควิด ที่เขาว่าให้ตรวจก่อนขึ้นเครื่อง 72 ชั่วโมง มีแค่ 2 อย่างนี้ครับ QR code ของ Thailand Pass แล้วก็ใบตรวจโควิด ซึ่งอ๊อฟยังคิดว่าคืออยากให้เพื่อนๆที่ได้ลองแล้วช่วยแชร์ด้วย เราโชว์จากหน้าจอมือถือได้ไหม ใบที่แสดงผลตรวจโควิด 72 ชั่วโมงก่อนขึ้นเครื่อง อ๊อฟคิดว่าน่าจะได้ เพราะว่าตอนขาที่อ๊อฟออกจากไทยมาเนี่ยอ๊อฟก็แค่โชว์จากหน้าจอมือถือ ให้เจ้าหน้าที่สายการบินเขาดู คือคนที่จะตรวจคือเจ้าหน้าที่สายการบินนะครับอ๊อฟก็เลยคิดว่าใบตรวจโควิดก็น่าจะโชว์จากมือถือสรุปว่าเราไม่น่าจะต้องปริ้นอะไร แต่ใครลองแล้วบ้างโชว์จากหน้าจอมือถือแล้วเขาให้ไหม หรือต้องปริ้นเป็นกระดาษเท่านั้น ไม่ได้รับอีเมลยืนยันเหมือนกันเลยค่ะ คือยังไงคะ คือรออย่างเดียว จนป่านนี้น่าจะได้แล้วนะครับ คือมันจะมีอีเมล2รอบ รอบแรกคือหลังจากที่เราเพิ่งจะลงทะเบียนเสร็จไปหมาดๆเนี่ย ก็จะส่งมาว่าThailand Pass ได้รับข้อมูลของคุณแล้ว แล้วก็จะใช้เวลา 7 วันทำการ <laughs> อันนั้นคือรอบแรก ซึ่งช่วงวันแรกๆอ่ะมันก็จะเป็นว่าจะได้อีเมลช้า แต่ว่าตอนหลังๆนี่ก็คือได้แทบจะทันทีหลังจากที่กรอกข้อมูลแล้ว วงเล็บอันนั้นคือไม่ใช่ QR code นะครับ QR code คือจะมาหลังจากนั้น กี่วันก็ไม่รู้คือปัญหาตอนนี้คือรอไอ้ QR code นี่แหละที่ไม่มาสักที แต่อีเมลยืนยันว่ากรอกข้อมูลเสร็จเนี่ยมาแล้ว ก็คือสรุปว่าอีเมลต้องมี2รอบ รอบแรกคือหลังจากกรอกข้อมูลเสร็จ แล้วรอบที่2คืออันที่มี QR code ส่งมาด้วย เราหวังว่าจะไม่ได้ต้องมี3รอบก็คือไม่ผ่านนะ <laughs> รอบที่3ใบฉีดวัคซีนของอเมริกา ไม่มีบอกหมายเลขพาสปอร์ตใช้ได้ไหม ได้ ตอนแรกนึกว่าจะบอกว่าไม่มี QR code ใช้ได้ไหม จริงๆไม่มี QR code ก็ใช้ได้ เพียงแต่ว่ากลายเป็นว่าเราจะต้องรอเจ้าหน้าที่เขาเป็นคนตรวจ คือเขาจะให้อัปโหลด2แบบใช่ไหมครับ อันแรกคือใบฉีดวัคซีน ซึ่งเป็นรูปแบบไหนก็ได้ ก็คือจะใช้คนมาเช็ค อีกอันหนึ่งคือ QR code ซึ่งถ้าต้องการผ่านเร็วขึ้นก็คือถ่ายรูปแบบชัดๆ แล้วก็อัพเพิ่มในช่อง QR code ก็คือ crop เฉพาะตัว QR code เนี่ยใส่ไปในช่อง QR code ก็บางคนก็จะผ่านเร็วขึ้น ซึ่งไม่ใช่ทุกคนไงครับ บางคนทำปุ๊บแป๊บเดียว QR code ก็มาแล้ว บางคนก็รอเป็นวันๆก็ยังไม่มา คือถ้ารอนานก็แสดงว่าต้องรอเจ้าหน้าที่เขาตรวจ ซึ่งเขาก็จะไล่ทำให้กับคนที่วันบินใกล้ๆก่อน ฉะนั้นใครที่อีกนานกว่าจะบินอ่ะอย่าเพิ่งถาม <laughs> ว่าเมื่อไหร่จะได้อะไรอย่างเงี้ยเขาจะทำให้คนใกล้ๆก่อน ต่อมาอันนี้แปลกดี อันนี้อ๊อฟเคยพูดข่าวนะ การบินไทยอ่ะก็ถามว่าเอาตีความเลยแล้วกันประมาณว่ามันจากยุโรปอ่ะเวลากลับมาไทยอ่ะเขาบินไปภูเก็ตก่อน แล้วเขาค่อยมากรุงเทพ แบบนี้เราจะต้องไปกักคือไปอยู่ภูเก็ตแทนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคำตอบคือไม่ เพราะว่าลักษณะของการบินไทยที่ไปลงภูคือที่อ๊อฟบอกว่า เขาต้องลดราคาให้คนลงเครื่องที่กรุงเทพหรือเปล่า เพราะว่าจะต้องไปนั่งรอเขาจอดป้ายที่ภูเก็ตก่อน แล้วเขาถึงคือกลายเป็นว่าเราซื้อมาว่ามันลงกรุงเทพ แต่ความเป็นจริงที่เขาสอดไส้ไม่บอกเราก็คือเขาไปลงจอดป้ายที่ภูเก็ตก่อน แต่คนลงกรุงเทพเนี่ยนั่งรออยู่ในเครื่องนะครับ ไม่ได้ออกข้างนอก ฉะนั้นไม่ต้องไปอยู่ภูเก็ต ฉะนั้นก็ต่อมากรุงเทพได้เลย เพราะถือว่าเราไม่ได้ออกนอกตัวเครื่องบิน คุณออฟคะคำว่าฟรีวีซ่า30 วันนี้หมายถึงประเทศไหนบ้างคะเราจะรู้ได้ยังไง ก็พิมพ์ไปเลยครับฟรีวีซ่าไทยแลนด์หรือฟรีวีซ่าเข้าไทยหรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ได้อยู่แล้วนะประมาณ70 กว่าประเทศ ถ้าเป็นมาจากยุโรปเนี่ยก็ได้ทั้งหมดอยู่แล้ว อเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ถ้าเป็นประเทศฝรั่งได้เกือบหมด ถ้าเป็นประเทศในเอเชียก็ประเทศดังๆทั้งหลาย ญี่ปุ่น เกาหลี จีน ฮ่องกง หรือประเทศเพื่อนบ้านรอบๆก็ได้เกือบหมดนะ ก็คือมาอยู่ได้สูงสุด 30 วันเสร็จแล้วก็ไปต่อวีซ่าได้ หมายถึงช่วงโควิดนี้นะครับ เขาให้ต่อที่ตม.ได้ แต่ถ้าเป็นก่อนโควิดเนี่ยต้องไปวีซ่ารันที่ตรงชายแดน ก็คือออกไปข้างนอก เสร็จแล้วกลับเข้ามาใหม่ก็จะได้ปั๊ม1รอบ อันนี้ไม่ต้องวีซ่ารัน <laughs> เพราะว่าเป็นโควิดอยู่ จะลง Thailand Pass ต้องมีตั๋วเครื่องบินก่อนไหมคะ หรือจองได้แล้วค่อยไปซื้อตั๋วเครื่องบิน เพราะกลัวจองตั๋วเครื่องบินแล้วยังไม่ได้อนุมัติ Thailand Pass แล้วจองโรงแรมต้องมีอะไรบ้าง ก็คือจริงๆแล้วไม่ต้องมีตั๋วเครื่องบินก่อนก็ได้ แต่นะครับ เขาไม่ให้ใส่หมายเลขเที่ยวบินด้วย ฉะนั้นต่อให้ไม่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบินก่อนก็สุดท้ายก็จะต้องไปซื้อเที่ยวบินนั้น เพราะว่าวันที่เขาจะถามวันที่เข้าไทยวันไหน แล้วก็หมายเลขสายการบินอะไร ซึ่งสุดท้ายเราต้องไปซื้อให้ตรงกับอันนั้น ซึ่งถ้าเราไม่ได้ซื้อก่อนล่วงหน้าก็จะมีความเสี่ยงว่าต่อให้ได้ QR มาปุ๊บ แล้วไปซื้อมันอาจจะเต็มก็ได้ แล้วก็การจองโรงแรมเนี่ย โรงแรมส่วนใหญ่ อาจจะไม่ใช่ทุกที่ แต่โรงแรมส่วนใหญ่ ก็ต้องการตั๋วเครื่องบิน เขาก็จะเรียกหาตั๋วเครื่องบิน เพราะว่าเขาจะได้ make sure ว่าเราจะมาเข้าโรงแรมเขาในวันนั้นจริงๆ ฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วก็โรงแรมเรียกหาตั๋วเครื่องบินเราก็ต้องไปหาที่อื่นไปเรื่อยๆ ก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เหมาะกับคนเชี่ยวจริงๆนั่นแหละ คนยังไม่เชี่ยวนี่เอาว่าอย่าเสี่ยงเลย หาสายการบินที่มันเลื่อนตั๋วเครื่องบินได้ น่าจะโอเคกว่า สอบถามค่ะ แฟนมีประกันที่ซื้ออยู่แล้ว แต่เป็นประกันของนอร์เวย์ใช้ได้ไหมคะในการขอ Thailand Pass ตอนนี้กฎระเบียบเรื่องประกันง่ายขึ้น ก็คือขอแค่มีระบุวงเงินความคุ้มครองนะครับ อย่างที่ออฟลองมีอยู่คนหนึ่งเขาก็เขียนว่าวงเงิน unlimit แต่ก็บอกตัวเลขเอาไว้ด้วยทั้ง unlimit ทั้งตัวเลขอะไรเงี้ย แล้วก็ประกันประเทศตัวเอง ก็ผ่าน เอาเป็นว่าเป็นประกันสุขภาพอะไรก็ได้ ไม่ต้องระบุคุ้มครองโควิดก็ได้ แต่ขอแค่มีระบุวงเงินความคุ้มครองเอาไว้ ขั้นต่ำ 50,000 US ดอลลาร์ก็ใช้ได้ หรือถ้าประกันเราไม่ได้มีระบุก็ลองถามบริษัทประกันว่าขอใบอะไรอะ certificate หรืออะไรมาอย่างเงี้ย ก็น่าจะใช้ได้ certificate ที่ระบุว่าวงเงินกรมธรรม์ความคุ้มครองเท่าไหร่ คุณออฟคะมีใบ COE อยู่แล้วเดินทาง 13 พฤศจิกายน ใช้ COE ได้ไหมคะ หรือต้องลง Thailand Pass ใหม่ ใช้อันเดิมไปเลยครับ อย่ามาเสี่ยงลง Thailand Pass เลย เดี๋ยวต้องลุ้นหัวใจวาย ถึงกรุงเทพแล้วตรวจ PCR แล้วเป็นลบไปได้ทุกที่ทุกจังหวัดเลยใช่ไหมคะ เขาพูดแบบนั้นแหละ ใช่ แต่ว่าเราก็ดูกฎระเบียบของจังหวัดที่เราจะไปก่อน แต่ที่แน่ๆคือเราก็สามารถเอาผลตรวจโควิดที่โรงแรมนั่นแหละ เป็นตัวยืนยันในการเข้าจังหวัดนั้นได้ เอกสารฉีดวัคซีนครั้งแรกหาย หรือจำวันไม่ได้มีแค่เอกสารฉีดวัคซีนครั้งที่2ทำไงดีคะ มีแค่ครั้งที่2ก็ใช้ได้ครับ เพียงแต่ว่าคือเราลองทำดูก่อน ถ้าสมมุติว่ากรอกไปแล้วปุ๊บยังไม่ได้ QR มาในทันทีเนี่ยแสดงว่าเราต้องรอเจ้าหน้าที่เขาตรวจก่อน ซึ่งเขาก็จะเรียงคิวตามทำให้คนรีบก่อนอะไรเงี้ย หรือเราก็อาจจะกรอกซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ก็ได้ ช่วงนี้ต้องยอมเหนื่อยหน่อยเพราะระบบยังไม่ลงตัว คนไทยแต่ถือพาสปอร์ตอเมริกาต้องติ๊กว่าเป็นคนไทยหรือนักท่องเที่ยวคะ ก็ต้องติ๊กว่าเป็น non-Thai ครับ ตอนหน้าแรกก็จะให้เลือกว่าคนไทยกับไม่ใช่คนไทยอ่ะคือ non-Thai เขียนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยต้องเอาเป็น non-Thai นะครับ เพราะว่าเราถือว่าใช้พาสปอร์ตของต่างชาติ คือจะนับว่าเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยก็คือนับที่พาสปอร์ต แล้วก็ถ้ามีพาสปอร์ตไทยยังไม่หมดอายุก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดหมดอายุก็ใช้ไม่ได้ สรุปว่าคนไทยต้องซื้อประกันไหมครับ ไม่ต้องซื้อคนไทยพาสปอร์ตไทยนะครับ ไม่ต้องซื้อ รายชื่อโรงแรมในกรุงเทพสำหรับ1คืนดูได้จากที่ไหนครับแหมเขาถามเข้าทางเราพอดี ก็ gonoguide.com/hotel นะครับ เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี่เลย เราได้รวบรวมเอาไว้แล้ว ซึ่งราคานี้ก็คือรวมค่าตรวจโควิด1ครั้ง แล้วก็ค่ารถไปรับที่สนามบิน1ครั้ง แล้วก็ค่าห้อง 1 คืน อาหารกี่มื้อก็แล้วแต่โรงแรม ซึ่งเราก็ได้รวบรวมลิงก์เนี่ยตัวแดงๆเนี่ยลิงก์ก็คือจิ้มไป แล้วก็ราคา แต่ว่าอันนี้คือยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับ จองจากลิงก์นี้ Agoda นี้ไปแล้วเนี่ยก็คือต้องส่งใบจองไปให้โรงแรมเพื่อให้เขาออกใบยืนยันการจองคือ Hotel Confirmation ให้กับเราด้วย แล้วก็เราก็มีแนะนำนะครับสำหรับคนใจร้อน เรามีโรงแรมที่ได้ผลตรวจโควิดภายใน 3 ชั่วโมง ถ้าผลเป็นลบก็กลับบ้านได้เลย เหมือนมาพักอาบน้ำก่อนกลับบ้าน 4,900 บาท ก็ติดต่อได้เลยที่ไลน์อันนี้ จองโรงแรมไป 3 วันยังไม่มีคำตอบเลยทำงานช้ามาก ช่วงนี้เขาขายดีกันครับ โดยเฉพาะโรงแรมใกล้สนามบิน ฉะนั้นจะตอบช้าเป็นพิเศษ คือถามไปว่าว่างไหมกว่าจะตอบวัน 2 วัน แล้วพอโอนเงินปุ๊บกว่าจะทำให้ก็หลายวันอยู่ ฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าอย่าไปเอาเฉพาะที่สนามบินเลย ถ้าเกิดเรารีบ เพราะว่ากว่าจะตอบกว่าจะโอนกว่าจะอะไร ฉะนั้นเอาโรงแรมอะไรก็ได้ ที่เงื่อนไขโอเคว่าสามารถยกเลิกล่วงหน้าได้ จองโรงแรมที่พัทยาได้ไหม ได้ครับ คือหมายถึงโรงแรม AQ พัทยานะ จองได้ เพราะยังไงก็เป็น AQ เหมือนกัน Thailand Pass ขอกี่วันก่อนเดินทางคะ ก็เขาบอกว่าอย่างน้อย 7 วันก่อนวันขึ้นเครื่องบิน แต่ออฟแนะนำว่าก็เอาสัก 2 อาทิตย์ <laughs> เพราะว่าคือช่วงนี้ระบบยังไม่แน่นอนไง ถ้าใครยังไม่รีบก็รอดูไปก่อน แต่ถ้าเกิดว่าจะขอก็สัก 2 อาทิตย์ก่อนเดินทางไปเลย ขอบคุณมากค่ะ อธิบายเข้าใจง่ายดี ทำไมหน่วยงานราชการไทยถึงไม่ทำแบบคุณออฟบ้าง ป้าอยู่สวิตเซอร์แลนด์ทำคอมพิวเตอร์ไม่เป็นอายุมากแล้ว นี่แหละปัญหาอย่างหนึ่ง ว่าเขาไม่มีความเข้าใจคนที่จะเข้ามาเลย ก็เขาเป็นราชการนี่เนาะ เอาง่ายๆครับ คือเรามองในมุมมองของเรา แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมมองของเขาเนี่ยนะ ของคนทำงานหน่วยงานพวกนี้เนี่ยนะ เขาก็จะมองอีกแบบหนึ่งว่าคนมาจากต่างประเทศเนี่ยคือ จุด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 ก็คือเอาเป็นว่าเราเนี่ยถือว่าเราลำบากเฉพาะช่วงเวลาแบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยใครต้องอิจฉาใคร อันเนี้ยเป็นฝากเอาไว้นะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมเขาถึงไม่ได้มาเห็นใจหรือว่ามาพยายามใส่ใจคนจะเข้ามา เพราะว่า นั่นแหละ จ่ายค่าตั๋วบินวันที่ 8 พฤศจิกา แต่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จแบบนี้จะทันไหมคะ ทันครับทัน แต่ว่าต้องแบบวิ่งวุ่นหน่อย จ่ายค่าโรงแรมไปแล้ว รอเอกสารออกจากโรงแรม 2 วันแล้วยัง อ้าว อ๋อ เพิ่งจะจ่ายตั๋วบิน <laughs> ยังไม่ได้ขอใช่ไหม ถ้าไม่ทันเราสามารถยกเลิกสายการบินขอเงินคืนได้ไหมคะ จิตตกมากตอนนี้ เชื่อว่าช่วงโควิดเนี่ยสายการบินส่วนใหญ่ให้เลื่อนได้ คือเลื่อนได้เนี่ยเลื่อนได้แน่ๆครับ แต่จะเลื่อนฟรีหรือเปล่า ใช่ไหม ก็ส่วนใหญ่เขาให้เลื่อนได้อย่างน้อย1ครั้ง แต่ต่อให้ไม่ได้มีเรื่องเลื่อนตั๋วเครื่องบินฟรีได้เนี่ยนะ เขาก็เหมือนแบบว่าส่วนใหญ่เขาก็คิดเงินค่าเลื่อนน่ะ หมายถึงถ้าเกิดเลื่อนไม่ฟรีนะ ส่วนโรงแรมเนี่ยเราก็เลื่อนเขาได้ถ้าเกิดเราเลื่อนล่วงหน้าสัก 2-3 วันล่วงหน้า ฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจครับ สามารถเลื่อนล่วงหน้าได้ แล้วที่บอกว่า Thailand Pass ทันนี่คือหมายถึงว่า เพราะมันใกล้นี่ใช่ไหมเราก็รีบทำไปปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ไปจี้สถานทูตจี้อีเมลหรือเบอร์โทรที่อ๊อฟบอกไปเมื่อกี้เนี่ยเขาก็จะเห็นว่าเราใกล้มากใช่ไหมเขาอาจจะรีบทำให้เราก่อน แต่ต้องลุ้นกันมากอะครับช่วงนี้จะเข้าไทยต้องลุ้นมากอันนี้คำถามสุดท้ายส่งข้อมูลจองโรงแรมไปทางอีเมลกับทางโรงแรมแล้วรอจ่ายเงินอยู่แต่ก็ยังไม่มีคำตอบสักทีนึงกุ้มใจจังค่ะกลัวเอกสารไม่ทันจะบินจากอเมริกามาไทยวันที่ 20 พฤศจิกายนนี้ต้องนำเอกสารจากโรงแรมมาลงทะเบียนขอ Thailand Pass อีกจะทันไหมคะ ทันครับเอาว่าทันคือโรงแรมช่วงนี้เขาจะทำงานช้าเพราะเขาก็จะอ้างว่าแขกเยอะคนเข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ย นี่ขนาดว่าเข้ามาแค่วันหนึ่งไม่กี่พันคนนะยังจะบอกว่าไม่ทันเนี่ย <laughs> คือเชื่อว่าสุดท้ายก็จะได้หมายถึงว่าโรงแรมก็เราก็จี้เขาไปแล้วก็เดินทางตั้งวันที่20เนี่ยทันเพราะยังไงอ๊อฟเชื่อว่าสุดท้ายจะได้ทุกคนแต่ว่าเขาก็จะไล่ทำให้กับคนที่ใกล้เวลาก่อนฉะนั้นวันที่20เดินทาง20กว่าจะรู้ผลหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้แบบเหมือนคนมีบุญที่แป๊บเดียวเขาก็ได้ QR code มาเนี่ยกว่าจะรู้ผลก็น่าจะวันที่15 16 17อะไรประมาณนี้ครับก็จะใกล้เวลาหน่อยก็จะต้องลุ้นครับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามที่สงสัยอยู่นะครับก็สอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยแล้วก็จะมาตอบคำถามจากในวิดีโอนี้แหละนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ